ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส ออกมาตรการปล่อยสินเชื่อสู้ภัยโควิด วงเงิน ธนาคารละ 10,000 ล้าน ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารธกส ที่ออกมาตรการเยียวยา ปล่อยสินเชื่อสู้ภัยโควิดสำหรับผู้มีรายได้ประจำ อาชีพอิสระ และเกษตรกรวงเงิน ธนาคารละ 10,000 ล้านบาท อัปเดตวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 มาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ผ่านธนาคารออมสิน และธกส สำหรับผู้มีรายได้ประจำ หรืออาชีพอิสระ เกษตรกร วงเงิน ธนาคารละ 10,000 ล้านบาท เนื่องจากครม.เห็นชอบมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด เพื่อเพิ่มสภาพคล่องชั่วคราวในการดำรงชีวิตให้แก่ผู้มีรายได้ประจำ ผู้ประกอบอาชีพอิสระ เกษตรกรรายย่อย หรือลูกจ้างภาคการเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทย อายุครบ 20 ปีขึ้นไป โดยไม่ต้องเป็นผู้มีรายได้จากภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ตั้งแต่วันที่ครม.มีมติเห็นชอบ ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ซึ่งคาดว่าจะช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้ประมาณ 1 ล้านคน โดยธนาคารออมสิน และธกส สนับสนุนสินเชื่อวงเงินแห่งละ 10,000 ล้านบาท รวม 20,000 ล้านบาท เพื่อให้วงเงินสินเชื่อไม่เกินรายละ 10,000 บาท คิดอัตราดอกเบี้ยคงที่ไม่เกินร้อยละ 0.35 ต่อเดือน โดยไม่ต้องมีหลักประกัน พร้อมปลอดชำระเงินต้น และดอกเบี้ยนานถึง 6 เดือน ระยะเวลากู้ไม่เกิน 3 ปี ทั้งนี้ รัฐบาลจะใช้วงเงินงบประมาณเพื่อชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นจาก NPL
รู้กระแสข่าวสารดีๆ แบบนี้ก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ